หลังจากที่ผมได้สัมผัสสุดยอดเกมฟรีอย่าง Where Winds Meet ไป มันทำให้ผมเนี่ยเริ่มสนใจในตลาดเกมฟรีมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เกิดคำถามในใจขึ้นมาว่าตอนนี้มันมีเกมฟรีเกมไหนอีกที่กำลังได้รับความนิยม และที่สำคัญต้องเป็นเกมที่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพ เต็มไปด้วยความอลังการ จนผมเนี่ยต้องอุทานออกมาว่านี่มันเกมฟรีจริงๆเหรอวะ และในที่สุดผมเนี่ยก็ได้เจอกับเกมเกมหนึ่งอย่าง aion 2 เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี สัญชาติเกาหลีใต้จากค่ายดังอย่าง เอ็น ซี Soft ที่สาย เอ็ม เอ็ม โอ ตัวจริงเนี่ยน่าจะรู้จักกันดี แต่ผมอะขอยอมรับเลยว่าผมไม่ค่อยสันทัดหรือว่าไม่ค่อยเล่นเกมแนวนี้เท่าไหร่นะครับ แต่ผมเนี่ยก็ไม่เคยเล่นภาคแรกของ aion อีกด้วย แต่พอได้เห็นตัวอย่างของ aion 2 ผมอะก็เริ่มสนใจมันขึ้นมา ด้วยภาพกราฟิกที่อลังการแบบจัดเต็ม ทั้งสวยงามและแฟนตาซีที่ดูดีมากๆ ดูดีกว่าเกมเสียตังค์หลายๆเกมอีกด้วยซ้ำนะฮะด้วยการพัฒนาเกมด้วย Unreal Engine ไฟว์ ที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับว่างานภาพเนี่ยมันสุดยอดแค่ไหน มันก็เลยทำให้โลกของเกมเนี่ยมันอัดแน่นไปด้วยความงดงามของฉาก การออกแบบสภาพแวดล้อมในโลกแฟนตาซีเหนือจริง และดูเป็นธรรมชาติ จนหลายต่อหลายการเดินทางในเกมของผมเนี่ยผมจะต้องหันดูฉากรอบๆตัวละครทุกที งานศิลป์ด้านการออกแบบเนี่ยแทบไม่แพ้กับเกมตระกูล Final Fantasy เลย และโลกของเกมนี้หรือว่าแผนที่ของเกมนี้ก็ใหญ่โตมากๆ กว้างขวางแบบสุดๆ ที่ผมได้ยินมาว่ามันใหญ่กว่าภาคก่อนถึง สามสิบหก เท่า ที่เราเนี่ยสามารถบินสำรวจฉากต่างๆได้อย่างอิสระ หรือจะขี่สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเที่ยวชมธรรมชาติภาคพื้นก็ทำได้ และยังมีฉากใต้น้ำนะครับที่เราเนี่ยสามารถลงไปสำรวจได้อีกมากมาย แต่ตอนนี้ผมยังเล่นไม่ถึงตรงนั้นนะฮะ และอีกอย่างนะครับของ aion 2 เนี่ยที่พัฒนาขึ้นมาจากภาคแรก ที่ทำให้ตัวเกมเนี่ยเข้าถึงง่ายขึ้น และทำให้ผมเนี่ยเปิดใจเล่นกับเกมแนวนี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือระบบการควบคุม และระบบการต่อสู้ที่ในภาคหนึ่งเนี่ยจะเป็นแนวใช้เมาส์คลิกเดินคลิกตีและกดออก skill ซะส่วนใหญ่นะครับ ที่สำหรับผมเนี่ยมันเล่นยากมากๆ แต่ในภาคนี้ตัวเกมเนี่ยได้ยกระดับขึ้นมา และยกเครื่องการบังคับใหม่ทั้งหมด โดยจะเปลี่ยนให้เป็นการเล่นเกมแบบ action combat แบบเต็มรูปแบบ ใช้คีย์บอร์ดกดเดิน กดหลบ กดออก skill ได้อย่างลื่นไหล ถ้าจะให้นึกภาพก็แนวแนว Final Fantasy ยุคหลังๆ ไม่ก็ Devil May Cry นะครับ ที่ทำให้ผมเนี่ยเข้าถึงเกมนี้ได้ง่ายขึ้น แต่สำหรับสายคลาสสิกที่ยังชอบการควบคุมแบบเดิมอยู่ ก็สามารถไปตั้งค่าเปลี่ยนให้การควบคุมเนี่ยเป็นแบบภาคแรกได้นะครับ เรียกได้เลยว่าเข้าถึงผู้เล่นใหม่และยังรักษาผู้เล่นเก่าได้อย่างดี และผมก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอย่าง LagoFast ที่ทำให้ผมได้รู้จักกับเกมเกมนี้ อย่างที่รู้ฮะว่า aion 2 ในตอนเนี้ยมันเปิดให้เล่นแค่บางพื้นที่ และไทยเราเนี่ยยังเล่นไม่ได้ แต่หากพวกคุณอยากเล่นนะครับ ตอนสมัครเนี่ยก็สมัครแล้วก็ย้ายที่อยู่เราให้ไปอยู่ที่ไต้หวันนะครับ หากสมัครแล้วอยู่โซนบ้านเราเนี่ยมันจะไม่ขึ้นให้โหลดตัวเกมนะครับ ส่วนขั้นตอนอื่นๆเนี่ยก็สมัครตามปกติได้เลย และการจะเล่นเกมนี้นะครับ หลักๆก็ต้องใช้ วี พี เอ็น มุดเข้าไป ซึ่ง LagoFast ก็มีฟังก์ชันนี้นะครับ หากเราไม่ใช้นะครับ เมื่อ network เรามีปัญหาหรือว่าอยู่ไกลเกินไปเนี่ยเกมก็จะไม่ให้เรา login นะครับ วิธีแก้ง่ายๆฮะ เปิด LagoFast มาเลือก aion สอง แล้วกดไปที่ฟังก์ชันแก้ไขปัญหาการเข้าสู่ระบบ แล้วกด fix ไปหนึ่งทีฮะ แล้วมาที่ด้านซ้ายครับผม เลือกให้เป็นเซิร์ฟเวอร์ไต้หวัน หาเซิร์ฟเวอร์ที่ต้องการครับ แล้วก็กด Boost ได้เลย แถมเจ้า LagoFast เนี่ยก็มีฟังก์ชัน One Click Translate ได้อีกด้วย ที่จะช่วยให้เราแปลภาษาเกมได้ภายในไม่กี่คลิก แค่นี้เราก็ได้เล่น aion สอง เวอร์ชันภาษาไทยได้แล้วนะครับ และอีกฟังก์ชันหนึ่งสุด Exclusive อย่าง ดี พี เอส ทู หรือตัวติดตาม ดี พี เอส ที่ย่อมาจาก Damage per Second หรือจะเรียกว่าตัวติดตามเลข damage แบบวิต่อวิหรือว่า Real Time นะครับ ที่ทำให้รู้ว่าเราเนี่ยโจมตีแรงแค่ไหน damage เท่าไหร่ แถมที่สำคัญระบบเนี่ยไม่ใช่การฉีดโค้ด ไม่ใช่การแก้ไขไฟล์เกม หมดห่วงเรื่องการโดนแบนได้เลยฮะ เพราะว่าผู้พัฒนาเนี่ยเขามุ่งมั่นในการพัฒนาฟังก์ชันนี้ เพื่อความสะดวกสบายของผู้เล่น และความปลอดภัยของบัญชีผู้เล่นเป็นอันดับแรกอยู่เสมอ ดังนั้นหายห่วงฮะ แถมเจ้า LagoFast เนี่ยก็ยังรองรับเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ หลายพันเกมเลยทีเดียว และระบบทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับ ก็มีราคาไม่แพงเลย วิธีสมัครก็ไม่ยากนะครับ กดเข้าไปที่พรีเมียมนะครับ ที่ช่องใส่โค้ดด้านล่างนะครับ ก็ใส่โค้ด ALONG นะครับ A L O N G แล้วก็เลือกจำนวนเดือนที่คุณต้องการสมัครนะครับ ยิ่งสมัครเยอะ ยิ่งลดเยอะ ตั้งแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลย ก่อนจะพูดเรื่องราวในเกม aion ภาคที่สองนะครับ ผมเนี่ยก็จะขอเล่าเหตุการณ์ก่อนหน้าแบบย่อสุดๆให้ฟังกันนะครับ และขอเสริมว่าผมเนี่ยไม่เคยเล่นภาคที่หนึ่งมาก่อน เนื้อหาที่ผมพูดไปอาจจะมีข้อผิดพลาดหรือว่าไม่ครบถ้วนนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ในอดีตกาลโลกอัตริยาได้ถูกสร้างขึ้นโดยเทพผู้ยิ่งใหญ่นามว่าไอออน โดยมีหอคอยอมตะหรือว่า Tower of the Eternity เป็นหัวใจหรือว่าใจกลางของโลก และเผ่าพันธุ์แรกที่เกิดมาบนโลกนั้นนั่นก็คือดราแกน ซึ่งเดิมเนี่ยทำหน้าที่พิทักษ์โลกและรับใช้ไอออนนะครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยดราแกนเหล่านั้นเนี่ยเริ่มแสดงตนเป็นเผ่ากบฏ เรียกตัวเองว่าบาลัว โดยมีมังกรผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้นำ จนบาลัวเนี่ยกลายเป็นศัตรูผู้โหดเหี้ยมนะครับที่ได้ทำลายเผ่าพันธุ์อื่นๆ และทำลายความสงบสุขของโลกอาติยาลง เมื่อมนุษย์ไม่อาจทัดทานพลังของบาลัวได้ ไอออนจึงสร้างเทพพิทักษ์ สิบสอง องค์ที่เรียกว่า Imperial Lord นะครับเพื่อช่วยปกป้องหอคอยอมตะและมนุษยชาติ เทพลอร์ดเหล่านั้นได้ใช้พลังที่เรียกว่าอาเธอร์ พลังศักดิ์สิทธิ์จากหอคอย และได้มอบพลังนั้นให้กับมนุษย์กลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มผู้ศรัทธา จนมนุษย์กลุ่มนั้นก็กลายเป็นกลุ่มนักรบที่มีชื่อว่าเดวาและได้ทำการปกป้องโลกจากบาลัวในสงครามครั้งใหญ่ที่มีชื่อว่า Millennium War หลายศตวรรษแห่งสงครามได้ผ่านไป คณะเทพพิทักษ์บางส่วนเนี่ยเริ่มหวังจะเจรจาสันติภาพกับพวกบาลัว แต่ข้อตกลงนั้นได้ถูกทำลายลงในวันลงนามสนธิสัญญาสันติภาพ เหตุการณ์นั้นนำไปสู่โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ เมื่อหนึ่งในผู้นำฝ่ายบาลัวถูกสังหาร สิ่งนี้ทำให้เผ่าบาลัวโกรธแค้นอย่างมาก จนพวกมันเนี่ยได้พุ่งเข้าโจมตีหอคอยอมตะ จนพังทลายลงเป็นเสี่ยงๆ หอคอยอมตะซึ่งเคยเป็นจุดศูนย์กลางแห่งพลังได้ถูกทำลายลง โลกของอัตริยาเริ่มแตกสลายเป็นสองซีก ซากปรักหักพังของหอคอยกระจัดกระจายไปทั่ว จนเกิดเป็นรอยแตกร้าวลึกลับที่ชื่อว่าอบิสกั้นระหว่างโลก สองเทพผู้ยิ่งใหญ่ที่ปกป้องหอคอยได้สละชีวิตตนเองเพื่อไม่ให้โลกหลุดลอยแยกออกจากกัน แต่ก็ไม่อาจป้องกันรอยแตกนี้ได้ทัน จนโลกได้แบ่งออกเป็นสองดินแดน หลังจากเหตุการณ์นั้น อาเรีย ดินแดนชั้นล่างได้กลายเป็นอิลิเซีย ดินแดนแห่งแสงสว่าง ส่วนดินแดนชั้นบนก็กลายเป็นแอสโมเดีย ดินแดนที่มืดมน ส่วนมนุษย์และเดวาที่รอดถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มตามกลุ่มของผู้นำของเขา กลุ่มหนึ่งเชื่อในสันติภาพและเรียกตนเองว่าเอลโยส ที่อพยพลงมาในดินแดนด้านล่างที่แสงแดดส่องถึง พวกเขาเนี่ยรู้สึกว่าตนเป็นผู้โชคดี และได้รับความโปรดปรานจากเทพอย่าง aion อีกกลุ่มหนึ่งที่โกรธแค้นจากเหตุการณ์ในอดีต ได้จัดตั้งตนเป็นเผ่าแอสโมเดียน อยู่ในดินแดนด้านบนที่อากาศมืดทมิฬ พวกเขาเนี่ยพยายามปรับตัวและพยายามทำตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้น ท่ามกลางแสงสว่างอันน้อยนิดเพื่อความอยู่รอดของตน ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ต่างอ้างกันว่าฝั่งตรงข้ามเป็นต้นเหตุของหายนะครั้งใหญ่ และก็พากันเกลียดชังซึ่งกันและกัน นอกจากทั้งสองฝ่ายนี้เผ่าดาแกนที่กลายเป็นบาลัวและหลงเหลืออยู่เนี่ยได้เปลี่ยนบทบาทตัวเองให้กลายเป็นศัตรูที่เร้นกายอยู่ในเงามืด บางครั้งพวกมันก็ปรากฏตัวในรูปแบบของกองทัพที่โหดเหี้ยม คอยก่อความปั่นป่วนให้กับทั้งสองเผ่าอยู่เสมอ เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นแห่งสงครามครั้งใหม่นะครับ ระหว่างฟากฟ้าและเงาใน aion ภาคที่หนึ่ง ความขัดแย้งระหว่างเผ่าเอลโยสและแอสโมเดียนเนี่ยยังคงดำเนินต่อไป พวกเขาเนี่ยก็ต่างถูกหล่อหลอมขึ้นด้วยประวัติศาสตร์ที่เจ็บปวดนะครับ และพวกเขาเนี่ยก็ยังเผชิญหน้ากันอย่างไม่ลดละในปัจจุบัน ในขณะที่เผ่าบาลัวเองเนี่ยก็เฝ้ารอโอกาส รอคอยวันที่จะโจมตีท่ามกลางความโกลาหลของทั้งสองเผ่า เนื้อหาในภาคที่สองนะครับ กาลเวลาเนี่ยได้ล่วงเลยผ่านไปนับร้อยปี หลังจากสงครามครั้งนั้น โลกอัตยาเนี่ยได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง หอคอยอมตะได้แตกสลายลงจนกลายเป็นตำนานที่เลือนลาง เศษซากพลังของมันเนี่ยก็แพร่กระจายไปทั่วพื้นพิภพนะครับ ภายในยุคมืดเนี่ยเงาแห่งสงครามยังคงปกคลุมโลกอยู่ ศัตรูโบราณอย่างบาลัวก็ได้แอบพัฒนาเผ่าพันธุ์ตัวเองจนพวกมันเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม และกำลังลุกฮือขยายแผ่กองทัพไปยังดินแดนต่างๆ ทำให้หลายหมื่นชีวิตเนี่ยจะต้องหลบหลีกไปยังป้อมปราการที่ถูกสร้างขึ้นมาจากการร่วมมือของมนุษย์และเหล่าเดวา เพื่อปกป้องตัวเองจากการลุกลานของบาลัว และในเวลานี้เองนะครับ ผู้กล้าคนใหม่เนี่ยก็กำลังถือกำเนิดขึ้นในอาตริยา ผู้กล้าคนนั้นนั่นก็คือเรานะครับ หรือว่าผู้เล่นที่ได้กลายเป็นนักเดินทางบนหนทางใหม่ของอาตริยา ทุกก้าวที่เราไปจะเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องราวที่ถูกจารึกลงในตำนานบทใหม่ในดินแดนที่เต็มไปด้วยปริศนาและอันตราย และเรื่องราวของเราจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมขอกักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมกำลังเล่นเก็บเนื้อเรื่องอยู่นะครับ และผมคิดว่าอีกไม่นานน่าจะได้ชมครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเล่นไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว คลิปนี้ผมเนี่ยมาเพื่อป้ายยาความน่าสนใจของเกมนี้ไว้ก่อนนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นว่าเกมฟรีเกมนี้นอกจากเนื้อเรื่องแล้ว องค์ประกอบอื่นๆของเกมเนี่ยก็น่าสนใจไม่แพ้กัน และเมื่อเริ่มเกมมานะครับ เราเนี่ยก็จะได้เลือกได้ว่าเราเนี่ยจะเป็นมนุษย์เผ่าไหนระหว่างเอลโยสเผ่าแห่งแสงสว่างที่ยึดถือในเทพเจ้า หรือว่าแอสโมเดียนชนเผ่าแห่งความมืดที่ยึดถือแต่ตัวเอง พึ่งตนเองไม่สนเรื่องเล่าต่างๆนะครับ ผมก็เลยเลือกเอลโยสนะครับ ชนเผ่าแห่งแสงสว่าง เกมก็จะเปิดตัวมาด้วยฉากเปิดสุดอลังการนะครับ พร้อมเหล่าตัวละครสวยหล่อกลุ่มหนึ่งที่กำลังเดินทางกันด้วยเรือเหาะ และกำลังมุ่งหน้าไปช่วยคนคนหนึ่งที่พวกเขาคิดว่าคนคนนั้นจะกลายเป็นความหวังสุดท้ายของพวกเขา ซึ่งตัวละครนั้นน่ะนั่นก็คือตัวละครที่เราจะได้เล่นในอนาคตนะครับ ไป ได้เวลาแต่งตัวกันแล้ว First Impression กับระบบแต่งตัวเนี่ย ผมบอกเลยนะ สวยหล่อเต็มสิบ ทุกอย่างเนี่ยมีให้แต่งแบบละเอียดมากๆ สีผมเอ่ย ของตกแต่งเอ่ย ทรงผมเอ่ย มีให้เลือกแบบไม่กักนะครับ แต่อย่างที่รู้กันฮะ หล่อๆเนี่ยหาได้ทั่วไป ผมเลยขอหล่อแบบ limited แบบจอมยุทธ sigma boy ของผมดีกว่านะครับ เชื่อเลยว่าผมเนี่ยทำเต็มที่แล้ว แต่มันได้เท่านี้จริงๆ จะทำคิ้วโก่งกับปากยิ้มเกมนี้ก็ทำไม่ได้นะครับ เกมเนี้ยมันติดหล่อไปหน่อย ดูดิ ขนาดมองกล้องอะตัวละครมันยังเก๊ก แต่งตัวเสร็จนะครับ ก็เลือกสายกันต่อเลย สำหรับผมนะครับ ในทุกๆเกมแนวเนี้ย ผมก็ assassin ทั้งใจนะครับ แต่สายในเกมนี้ก็มีให้เลือกหลากหลายฮะ แปด สายเลยทีเดียว ทั้งนักสู้ Templar นักฆ่า Ranger หมอผี นักธาตุ พระ และ Chanter นะครับ เรียกได้ว่ามีสายให้เลือกกันแบบจุกๆนะครับได้เวลาเปิดตัวนักเดินทางหนุ่มสุด sigma กันแล้วนะครับ กล้ามแน่นๆ ระบบที่ผมชอบก็คือเราเนี่ยสามารถซูมไปที่หน้าตัวละครกันได้ฮะ และตัวละครเราเนี่ยก็จะมองมาที่กล้องพร้อมกับสายตาเก๊กขรึมแบบสุดๆ เริ่มมาปุ๊บไม่ทันไรเนี่ยก็เจอ boss fight ตัวแรกเลยนะครับ การต่อสู้เกมนี้ก็ไม่มีปัดป้อง เน้นการตี เน้นต่อ combo และก็หลบหลีกนะครับ ถือว่าก็สนุกดีฮะ งานภาพ cutscene เนี่ยมันสุดยอดจริงๆ เกินเกมฟรีไปมากนะครับ จัดการบอสตัวแรกเสร็จเนี่ยออกมาข้างนอก เราก็ได้เจอกับฉากทิวทัศน์ด้านนอกที่สวยงามน่าพักสายตาสุดๆนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะมารวมตัวกับเหล่าผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ และอิสระของเกมนี้ก็จะเริ่มขึ้น การเดินทางไปยัง quest ต่างๆ ก็มีระบบเดินแบบอัตโนมัติให้เราอีกด้วยนะฮะ ทำให้เราสามารถเดินไปชมฉากสวยๆระหว่างทางไปพร้อมๆกันได้ แถมเล่นไปอีกสักนิดนึงเนี่ยเราก็จะปลดล็อกระบบการบินนะครับ ที่เราเนี่ยจะใช้มันบินได้อย่างอิสระ จะบินไปไหนก็ได้ และยังมีระบบสัตว์เลี้ยงที่มีให้เราเลือกถึงสามตัวนะครับ ที่น้องเนี่ยจะคอยช่วยเราโจมตีศัตรู คอยเป็นเพื่อนร่วมทางและเป็นพาหนะให้เราได้ขี่อีกด้วย โดยรวมนะครับเกมเนี้ยภาพสวยเกมการเล่นก็เล่นได้เพลินๆนะครับ โลกของเกมเนี่ยก็กว้างมากๆ บางจุดเนี่ยนับเป็นจุดพักสายตาได้เลยอ่ะ และไม่รู้ทำไมนะครับ ผมเนี่ยชอบมองธรรมชาติของเกมนี้อยู่เรื่อยๆ นั่นก็เลยทำให้ผมเนี่ยชอบออกสำรวจฉากต่างๆนะครับ เพียงเพื่ออยากหาจุดสวยงามในการพักผ่อนสายตานะครับ แถมเกมนี้ก็มี boss fight ที่ค่อนข้างท้าทาย วิธีการรับมือแต่ละตัวเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะครับ quest เสริม quest รองก็มีให้เล่นเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรมต่างๆ ให้เราได้เล่นกันอีกมากมาย ที่จะเป็นกิจกรรมสันทนาการไว้ให้เราเล่นแบบเพลินๆ ผ่อนคลายจากการตีมอนตีบอส และนำรางวัลไปแลกของต่างๆได้อีกด้วย สาย พี วี อี เองก็รวมตัวกันช่วยกันตีมอนตีบอสลงดันได้นะครับ ส่วนสาย พี วี พี เนี่ยก็มีอะไรให้ทำมากมายนะครับ อย่างอีเวนต์ใหญ่หรือว่าสงครามระหว่างเผ่าพันธุ์ระหว่างเอลโยสและแอสโมเดียน หรือจะเน้น พี วี พี แบบ ranking จัดอันดับแข่งขันก็ทำได้นะครับ มีทั้งลานประลอง หนึ่ง วี หนึ่ง หรือว่าจะแข่งขันแบบทีมก็มีให้เลือกเล่นนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นสาย พี วี อี หรือ พี วี พี ก็เล่นเกมนี้ได้อย่างอิสระนะครับ เกมนี้เล่นได้หลายแบบฮะ จะเป็นสายหมาป่าเดียวดายไร้กิลอย่างผม ก็เล่นในเรื่องสนุกได้นะครับ หรือจะหากลุ่มหากิลเล่นแบบสังคมใหญ่ก็ทำได้เช่นกัน ข้อมูลเกมในปัจจุบันของผมก็มีเท่านี้นะครับ ในส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยจะถูกทำออกมาในคลิปถัดไป ตอนนี้ผมเล่นไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ และจะทำออกมาให้ไวที่สุด สำหรับแฟนๆเกมนี้ก็มาป้ายยากันได้ฮะ เพื่อมีตรงไหนที่ผมยังเล่นไม่ถึงหรือผมพลาดไปเนี่ย ถ้าผมพูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปพักก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ